สวัสดีค่ะ สวัสดีกันกับช่องแม่เก๋เกษตรบ้านสวน ส่วนผู้ใดที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมเด้อจ้า กดติดตามแม่เก๋เกษตรบ้านสวน กดไลค์กดแชร์ให้แม่เก๋นำแน่เด้อค่ะพี่น้องค่ะ สำหรับมื้อนี้เนาะค่ะ แม่เก๋ก็พาออกมาเลี้ยงงัวคือเก่านั่นล่ะค่ะ หน้าเวียกหน้างานก็คือว่านั่นล่ะค่ะพี่น้อง คนเลี้ยงงัวก็ออกมาเลี้ยงตั้งแต่งัวนั่นล่ะค่ะ แต่ก็มีเวียกแนวอื่นเฮ็ดอยู่เด้อค่ะพี่น้อง บ่แม่นว่าเลี้ยงตั้งแต่งัวซื่อๆเนาะค่ะ เป็นเกษตรก็คือเฮ็ดทุกอย่างนั่นล่ะค่ะ เกษตรกรคนบ้านเฮาเนาะค่ะ เฮ็ดนาแหน่ เลี้ยงงัวแหน่ ปลูกผักปลูกหมี่ขายแหน่นั่นล่ะค่ะพี่น้อง ผสมปนเปกันไป วิถีชีวิตอีสานบ้านเฮาเนาะค่ะ ส่วนมื้อนี้แม่เก๋กะฟ้าวออกมาเลี้ยงงัว ฟ้าวมาตัดหญ้าเนเปียจักรพรรดิ เพื่อที่จะเอามาบดให้งัวอยู่คอกค่ะ มื้อนี้ก็บ่ได้ไปปล่อยงัวออกไปเนาะค่ะ ก็จะขังคอกไว้มื้อหนึ่งนั่นล่ะค่ะ เพราะว่าแม่เก๋มีแนวสิไปเฮ็ดอยู่ค่ะพี่น้องค่ะ รถเพิ่นมาเกี่ยวข้าวให้ แม่เก๋ก็จะไปเบิ่งเพิ่นก่อนเนาะค่ะ ว่าเพิ่นเกี่ยวข้าวเป็นจั่งใดเนาะค่ะ หรือว่าจะไปคุยกันค่ะพี่น้องว่าจะเอาข้าวไปเทตากหม่องใดค่ะ ก็ต้องแล่นหาหม่องตากข้าวอีกเด้อค่ะ ในหมู่บ้านแม่เก๋ตอนนี้ก็เริ่มที่สิเกี่ยวข้าวพร้อมกันเบิดแล้วเนาะค่ะ พื้นที่ในการตากข้าวก็เริ่มจะน้อยลงแล้วค่ะ มันบ่มีพื้นที่ตากเนาะค่ะ ถ้าจะไปตากอยู่ถนนดำก็โอ้ย บ่มีเวลาไปนอนเฝ้าดอกค่ะพี่น้องค่ะ อีกอย่างหนึ่งมันก็อันตรายนำเนาะค่ะ ยามกลางคืน แม่เก๋ก็เลยอยากจะตากในหมู่บ้านเจ้าของนั่นล่ะค่ะ หาซอยตากเอาเนาะค่ะ หม่องใดเพิ่นเก็บขึ้นมื้อนี้ แม่เก๋ก็เลยต้องฟ้าวออกมา แล้วเอาหญ้าให้งัวเพื่อที่จะไปหาพื้นที่ในการตากข้าวนั่นล่ะค่ะ รถเกี่ยวเพิ่นก็สิมาเกี่ยวให้แล้ว ก็ต้องฟ้าวเกี่ยว ข้าวมันก็แก่แล้วเนาะค่ะพี่น้อง สำหรับมื้อนี้แล้วเนาะค่ะ ก็คงจะให้หญ้าได้แค่ส่ำนี้ล่ะค่ะ เพราะว่าคนก็จะฟ้าวไปเฮ็ดเวียกแนวอื่น ยากนำเรื่องตากข้าวตากน้ำไว้ถ้ากินนั่นล่ะค่ะพี่น้อง เอาไปขายช่วงนี้ราคาเพิ่นก็ตกต่ำเนาะค่ะ ราคาเพิ่นบ่ได้สูง เฮาก็เลยต้องจำเป็นที่จะต้องตากไว้ เก็บไว้ซะก่อนนั่นล่ะค่ะ ราคาข้าวขึ้นยามใดเฮาก็ค่อยพากันขนลงตลาดอีกเทื่อหนึ่ง ให้มันเหลือกินเฮาจั่งค่อยขายเนาะค่ะ ว่าบ่ค่ะพี่น้อง ปีนี้แม่เก๋ก็จะเก็บข้าวไว้เนาะค่ะ เพื่อที่ว่าจะเอาไว้เป็นข้าวปลูกนำค่ะ ก็เลยต้องไปเบิ่งรถเกี่ยวเพิ่นเนาะค่ะ ให้เพิ่นเกี่ยวเก็บไว้เป็นข้าวปลูกนำส่วนหนึ่งค่ะ อีกส่วนหนึ่งก็จะเอาไปตากไว้ถ้ากินนั่นล่ะค่ะ เบิ่งสภาพอากาศแดดก็ร้อนดีดี เป็นตาตากข้าวแห้งไวอีหลีนั่นล่ะค่ะ หลังจากที่เอาหญ้าขึ้นฮางให้งัวเบิดแล้วเนาะค่ะ แม่เก๋ก็คงจะต้องเติมน้ำไว้ให้เพิ่นไว้กินกันระหว่างมื้อนั่นล่ะค่ะ เพราะว่าคนบ่ได้อยู่คอกงัว คนก็จะไปเบิ่งรถเกี่ยว ก็คงจะปล่อยให้งัวพากันนอนอยู่ในคอกแบบนี้ซะก่อนเนาะค่ะ เดี๋ยวจั่งค่อยกลับมาหาเบิ่งเพิ่นอีกเทื่อหนึ่งค่ะพี่น้อง เว้าแล้วก็ไปเบิ่งรถเกี่ยวข้าวนำกันเลยจ้า ไปค่ะ แม่เก๋สิพาไป นี่รถก็กำลังเกี่ยวอยู่เนาะค่ะ อยู่นำไฮ่นา แนมไปข้าวของแม่เก๋เหลืองทองอร่ามเลยจ้า แก่แฮงแล้ว แก่จัดแล้วเนาะค่ะ ถ้าบ่เกี่ยวยามนี้หรือว่าเวลานี้เพิ่นก็จะกรอบจะหักไปเบิดซะก่อนเนาะค่ะ นาที่แม่เก๋เฮ็ดอยู่นี่เนาะค่ะ คือเว้าง่ายๆว่าหว่านข้าวก่อนหมู่ มันก็เลยแก่ก่อนหมู่นั่นล่ะค่ะพี่น้องคะ มื้อนี้ก็เลยได้เวลาให้รถเพิ่นมาเกี่ยวให้เนาะค่ะ นี่ก็เป็นพื้นที่นาเนาะค่ะ ที่แม่เก๋เอาไว้ถ้าปล่อยงัวนั่นล่ะจ้า หลังจากนี้เฮาก็สิมีพื้นที่ให้งัวได้ย่างเนาะค่ะพี่น้องค่ะ นี่ก็เป็นท่งไฮ่ท่งนาที่แม่เก๋เกี่ยวข้าวออกแล้ว ก็คงจะต้องใช้ลวดไฟฟ้าล่ะค่ะ มาล้อมไว้ เอาไว้ถ้าปล่อยงัวเจ้าของเนาะค่ะ ปล่อยให้มันย่างเลาะกินไปเลยค่ะพี่น้อง บ่ต้องไปผูกเชือกมันเนาะค่ะ ให้มันย่างเลาะกินนำท่งไฮ่ท่งนานี่ล่ะจ้า เพื่อที่ว่ารอหญ้าที่เฮาปลูกไว้ให้มันใหญ่ขึ้นมาเนาะค่ะ เฮาก็จั่งไปตัดหญ้ามาให้เสริมให้เพิ่นอีกเทื่อหนึ่งค่ะพี่น้อง ปีนี้ก็คงจะต้องอัดเฟียงไว้ให้งัวเพิ่มเติม เพราะว่าปีที่ผ่านมาอัดไว้หลายอยู่ค่ะ แต่ก็ยังบ่ทันได้เบิด แต่ปีนี้ก็ต้องอัดเพิ่มเข้าไปเนาะค่ะ เพราะว่าเจ้าของมีพื้นที่นาได้เกี่ยวข้าวออกแล้ว มีเฟียง เฮาก็บ่ได้ปล่อยให้มันเน่าคานาเนาะค่ะ ก็ต้องอัดไปไว้ให้งัวกิน นี่ค่ะพี่น้อง เป็นบริเวณท่งไฮ่ท่งนาที่แม่เก๋เกี่ยวข้าวออกแล้ว ก็ยังมีข้าวที่บ่ทันได้แก่เด้อค่ะ ก็ต้องรอให้เพิ่นแก่ก่อนเนาะค่ะ ตอนนี้แม่เก๋ก็จะเกี่ยวเฉพาะข้าวที่มันแก่ออกไปก่อนจ้า สำหรับคลิปนี้เนาะค่ะ แม่เก๋ก็บ่มีอิหยังหลายหรอกค่ะ ก็พาพี่น้องออกมาเบิ่งรถเกี่ยวข้าวคือเก่านั่นล่ะค่ะ หลังจากที่ไปเลี้ยงงัวมาแล้วเนาะค่ะ แต่หลังจากนี้ก็คงจะต้องกลับไปคอกงัวอีกคือเก่าล่ะค่ะ ได้เวลาเอาหญ้าให้งัวช่วงยามบ่ายๆ ยามแลงแล้วเนาะค่ะพี่น้องเอ้ย นี่ล่ะค่ะวิถีคนเลี้ยงงัวเนาะค่ะ ทิ้งบ่ได้เลยก็คือการไปเอาหญ้าให้งัวคือเก่านั่นล่ะค่ะ ถึงสิมีหน้าเวียกหน้างานอื่นหลายปานใดก็ต้องวนไปหาหญ้าไว้ให้งัวเนาะค่ะพี่น้องจ๋า เว้าแล้วก็จะขอปิดคลิปไว้เพียงส่ำนี้ พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า